วันเนี้ยคือสแกนลิฟต์ไม่ติดเพราะว่าเราคือฉันมีเทคนิคในการสแกนลิฟต์คือฉันน่ะต้องเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์เข้าหน้าตัวเอง เปิดแสงสว่างสุดแล้วฉันจะสแกนติด มันเหมือนไม่ได้วัดจากหน้าฉัน แต่ว่าวัดจากความสว่างบนใบหน้าอันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมเพราะเหตุใดแต่ว่าฉันน่ะจะต้องเปิดไฟฉายแล้วฉันจะสแกนติดทุกรอบ แบบโดยไม่ต้องไม่ต้องกดสแกนหลายรอบอะแต่พอเดี๋ยวนี้พอไม่ติดรอบนึงอะมันพอกดสแกนใหม่อะมันเหมือนไม่คิดที่จะสแกนแล้ว มันไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านค่ะ เหมือนแบบว่าเออไปไหนก็ไปไม่ต้องมาสแกนแล้ว ฉันก็เลยท้อมากวันนี้ฉันก็เลยแบบโอเคช่างลิฟต์ฉันเดินลงบันไดก็ได้ แต่พอเดินลงบันไดเห็นบันไดแล้วแบบ คือไม่ใช่เดินไม่ได้นะ แต่ว่ามันเป็นวันที่แบบขาเราปวดมากอะคือฉันไม่ใช่ปวดแค่ขาฉันปวดทั้งตัวเลยอะแบบ นั่นแหละ แบบเดินลงบันไดแล้วเจ็บมาก เอ็นดู <laughs> เทคนิคพิเศษใช่ไหมล่ะ หน้าเธอขาวไงเลยต้องเพิ่มแสงให้ขาว แต่บางทีอ่ะมันก็มีนะ ตอนที่แบบหน้าอุบาทอุบาทหรือว่ามุมแบบเฮ้ยเฮ้ยเราดันสแกนติดทันทีเลยที่แบบเฮ้ยอะไรอ่ะแล้วตอนที่เราตั้งใจสแกนดันแบบ แกมันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยงงไปหมดละที่สแกนหน้าหอแกเนี่ย <laughs> ส่วนเราติดเธอไม่ไหวติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนดีไหม นี่พิกซงพิกซี่ คนหนึ่งบอกต้องแต่งหน้าคนหนึ่งบอกต้องหน้าสดสรุปแบบใด ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะฉันว่ามันไม่ได้วัดจากหน้าฉัน น่าจะวัดจากความสว่างมากกว่า ต้องมีไฟฉายติดตัว ฉันเคยคิดนะว่าฉันจะพกไฟฉายเพราะว่าโทรศัพท์ฉันอะมันร้อนเร็วมาก มันแบบมันร้อนเร็วอะมันเป็นรุ่นที่ร้อนเร็ว ร้อนแรงอะแบบว่าโทรศัพท์ติดไฟอะไรประมาณนั้นอะซึ่งไฟฉายมันก็ใช้ไม่ได้บ่อยๆ เพราะว่าแบบบางทีเราเข้า TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันก็เป็นแอปที่ใช้แบบว่าพลังงานเยอะในแบบทำให้โทรศัพท์ร้อนเราก็จะแบบเปิดไฟฉายไม่ได้ เพราะว่าโทรศัพท์ร้อนเกิน เปิดไฟไม่ได้ ก็เลยแบบว่า มีหลายครั้งที่ฉันเข้าไปในลิฟต์แล้วก็ติดอยู่ข้างใน เพราะว่าโทรศัพท์เปิดไฟไม่ได้แล้วก็สแกนหน้าไม่ผ่านสักที เปลี่ยนเรื่องใหม่เจ้เรื่องสแกนหน้าเหรอ <laughs> ไม่รู้ว่ามันวัดจากอะไรกันแน่ตำแหน่งตาหูจมูกแบบงั้นนี่นะพี่ว่าต้องเอา golden ratio มาแล้วล่ะ ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ไปเลย พี่ซื้อให้สิ ซื้อโทรศัพท์สองเครื่องเลย เครื่องหนึ่งเปิดไฟฉาย นี่เราเป็นเศรษฐีดูไบหรือเปล่าคะเรารวยจัดอย่างนั้นอะ